วันนี้เรามาดูกฎพันธุกรรมของเมนเดลนะคะ เมนเดลนะคะได้ชื่อว่าเป็นบิดาของวิชาพันธุศาสตร์นะคะ ซึ่งเขาทดลองกับถั่วลันเตานะคะ ซึ่งทดลองลักษณะต่างๆทั้งหมด เจ็ด ลักษณะข้างล่างนี้นะคะ อ่า แล้วลักษณะทั้ง เจ็ด ลักษณะเนี่ยกระจายอยู่บนโครโมโซมคนละท่อนกัน ดังนั้นมันก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลย ลักษณะใดลักษณะนั้นนะคะ ทำการทดลองนาน เจ็ด ปีนะคะ และเขาก็ได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาของวิชาพันธุศาสตร์นั่นเองนะคะ ลักษณะที่เมนเดลศึกษาทั้ง เจ็ด ลักษณะนะคะ ก็มีลักษณะอะไรบ้างเด็กๆมาดูกันนะคะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ ก็คือสีของเมล็ดนะคะ อ่าสีของเมล็ดนะคะ ก็จะมี dominant เห็นไหมคะ dominant แปลว่าลักษณะเด่นนะคะ แล้วก็ recessive แปลว่าลักษณะด้อย สีของเมล็ดนะคะ ลักษณะเด่นก็คือสีอะไรคะ อ๋อขอโทษ รูปร่างของเมล็ด ลักษณะเด่นก็คือกลมนะคะ ลักษณะด้อยก็คือขรุขระนะคะ เรียบกับขรุขระอย่างนี้ดีกว่านะคะ ลักษณะที่สองก็คือสีของเมล็ดนะคะ ลักษณะเด่นก็คือสีเหลืองนะคะ ลักษณะด้อยก็คือสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองเนาะ ลักษณะเด่นเป็นสีเหลืองนะคะ ลักษณะด้อยก็จะเป็นสีเขียว โอเคเนาะ ต่อมาอันที่สามนะคะ ลักษณะที่สามก็คือสีของดอก สีของดอกนะคะ ลักษณะเด่นนะคะ ลักษณะเด่นของดอกก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ ลักษณะด้อย ลักษณะด้อยก็คือสีขาวนั่นเองนะคะ ไม่เห็นเลยเป็นสีขาวอยู่แล้วนะ ไม่ต้องระบายเนาะ ต่อมาลักษณะที่สาม อ่า ลักษณะที่สามผ่านมา ลักษณะที่สี่ก็คือรูปร่างของฝักนะคะ ลักษณะเด่นก็คือฝักเต่งนะคะ หรือว่าฝักเรียบ ลักษณะด้อยก็คือฝักมันแฟบลงนะคะ เห็นเนื้อถั่วลันเตาชัดเจนนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ลักษณะที่ห้าก็คือสีของฝักนะคะ ลักษณะเด่นเป็นสีเขียว ลักษณะเด่นเป็นสีเขียว ลักษณะด้อยเป็นสีเหลือง คราวนี้เด็กๆดูนะ สีของฝักกับสีของเมล็ดเนี่ย เห็นไหมคะ มันสลับกันนะ สีของสีของฝักกับสีของเมล็ดมันอันสลับกันเห็นไหมคะ อันนี้เด่นเป็นสีเหลือง ด้อยเป็นสีเขียว แต่ถ้าฝักนะคะ เด่นเป็นสีเขียว ด้อยเป็นสีเหลือง โอเคเนาะ ต่อไปนะคะ อ่า ลักษณะที่หกนะคะ ลูกลักษณะที่หก ก็คือตำแหน่งที่ขึ้นของดอกนะคะ ลักษณะเด่นก็คือดอกอยู่ที่ยอดนะคะ อ่า ไม่ใช่สิ ลักษณะเด่นก็คือดอกอยู่ตามลำต้นนะคะ อันนี้คือดอกของมันเนาะ เอาดอกสีม่วงแล้วกัน ดอกอยู่ตามแง่งตามลำต้นแบบนี้นะคะ แต่ลักษณะเด่นนะคะ เออ ลักษณะด้อยก็คือดอกขึ้นอยู่ที่ยอดตรงนี้ ตรงยอดมันคนละที่กัน ต่อมานะคะ ลักษณะที่เจ็ดนะคะ ลูก ลักษณะที่เจ็ด ก็คือความสูงของต้นนะคะ ถ้าเป็นลักษณะเด่นก็คือต้นสูง ลักษณะด้อยก็คือต้นเตี้ยนั่นเอง อ่ะ ความสำเร็จของเมนเดล ทำไมเมนเดลเขาถึงสามารถศึกษาลักษณะพันธุกรรมได้สำเร็จ ก็คือ หนึ่ง ลักษณะที่เขาศึกษาเนี่ยนะคะ ถูกควบคุมโดยยีนเพียงคู่เดียว เวลาเขาลักษณะ เวลาเขาพิจารณายีน เขาก็พิจารณาเป็นคู่ๆ ยกตัวอย่างเช่น ต้นสูง ต้นสูง เขาลักษณะ อ่า เขา เขาศึกษาลักษณะความสูงของต้นนะคะ ต้นสูง อ่า ก็จะให้เป็น T ใหญ่ ต้นเตี้ยนะคะ ดวา ดวา แปลว่าเตี้ยหรือแคระนะคะ ก็จะให้ไม่ใช่เป็นตัว D นะลูก ลักษณะเดียวกันต้องเป็นอักษรภาษาอังกฤษตัวเดียวกันนะคะ ก็คือให้เป็น T เล็ก เห็นไหมคะ ยีนคู่นี้นะคะ มีเพียงคู่เดียวเท่านั้น โอเคไหม อ่ะ แสดงว่าถ้าเรากำลังศึกษาลักษณะต้นสูง เราก็จะเขียน จีโนไทป์ เนี่ยได้ทั้งหมด สาม แบบนะคะ ก็จะมี T ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก แล้วก็ T เล็ก T เล็ก ใช่ไหมลูก อ่ะ สามารถแยกความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะคะ ลักษณะที่ศึกษาก็อย่างเช่น มีอะไรบ้าง ก็คือมีต้นสูงต้นเตี้ย อันนี้ลักษณะเดียวกัน ใช่ไหมลูก เมล็ดเรียบ เมล็ดขรุขระ อันนี้ลักษณะเดียวกัน เห็นไหม ครูบอกว่าต้นสูงต้นเตี้ยอาจจะเป็น T ใหญ่กับ T เล็ก อ่า เมล็ดเรียบก็คือ R ใหญ่กับ R เล็ก เห็นไหมคะ พิจารณาเป็นคู่ๆไป ต่อมาข้อที่สอง ถั่วลันเตานะคะ เป็นถั่วที่หาง่าย ปลูกง่าย อายุสั้น ได้จำนวนเมล็ดเยอะ พอได้เมล็ดเยอะเนี่ย ก็คือสามารถเก็บตัวอย่างได้เยอะ ได้มาก สามารถเอามาทำการทดลองได้ง่าย หาง่ายปลูกง่ายอายุสั้นเนี่ย ก็คือเป็นประโยชน์ก็คือจะช่วยประหยัดเวลาในการทำการทดลองนั่นเองนะคะ สามารถควบคุมการผสมพันธุ์กันได้ก็คืออันนี้เป็นลักษณะเด่นของดอก เพราะว่าเป็นดอกที่ที่สามารถเป็นดอกที่มีลักษณะดอกนะคะ จะไม่ผสมพันธุ์กันข้ามต้นตามธรรมชาติอยู่แล้ว คนสามารถข้ามต้นได้นะคะ โดยที่เรารู้เลยว่าต้นนี้แหละเราเป็นคนผสมพันธุ์ของมันเองนะคะและลักษณะที่สามนะคะ เมนเดลใช้รุ่นพ่อแม่ที่เป็นพันธุ์แท้มาผสมกัน พันธุ์แท้ในที่นี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองกรณีอย่างเช่น T ใหญ่ T ใหญ่เห็นไหมคะ พันธุ์แท้ลักษณะเด่น กับอีกอันนึงก็คือ T เล็ก T เล็กนะคะ เป็นพันธุ์แท้ลักษณะด้อยนั่นเอง โอเคเนาะ ต่อไปนะคะ พอเมนเดลทำการทดลองนะคะ เสร็จนะคะ เมนเดลเขาก็ ศึกษาแล้วก็ได้กฎการถ่ายทอดลักษณะที่สำคัญมานะคะ กฎมีทั้งหมดสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคือกฎแห่งการแยก เรามาดูข้อที่หนึ่งเนาะ มีสองข้อนะคะลูก มีสองข้อเนาะ อ่า อ่า คราวนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ กฎแห่งการแยกนะคะ สาระสำคัญของกฎแห่งการแยกคือ ยีนที่อยู่คู่กัน จะแยกตัวออกจากกัน ไปอยู่ในแต่ละเซลล์สืบพันธุ์ ยีนที่อยู่คู่กันอย่างเช่นอันนี้เห็นไหม ยีนคู่เนี้ยคู่กัน แล้วจะแยกตัวออกจากกัน อันนี้คู่กันจะแยกตัวออกจากกันนะคะ ก่อนจะมารวมกันใหม่นะคะ โดยการปฏิสนธิ ถ้าไม่มีการปฏิสนธิก็ไม่ได้รวมกันแค่นั้นเอง เมนเดลนะคะ กฎของเมนเดลข้อนี้นะคะ ได้จากการผสมโดยพิจารณายีนคู่เดี่ยว มีลักษณะตรงข้ามกันแบบชัดเจนนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นในรูปนะคะ เห็นไหมคะ ตอนแรกยีนมันอยู่คู่กัน ยีนมันอยู่คู่กัน ยีนมันต้องอยู่เป็นคู่เห็นไหมคะ อย่างที่เราเขียนเห็นตรงนี้เห็นไหม อ่า ยีนมันต้องอยู่เป็นคู่อย่างเช่น คู่นี้เห็นไหมคะ ทีใหญ่ทีใหญ่อยู่กันเป็นคู่ ทีใหญ่ทีเล็กนี่ก็คู่ ทีเล็กทีเล็กนี่ก็คู่เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะอยู่บนโครโมโซมด้วย อ่า โอเคเนาะ ยีนก็จะอยู่บนโครโมโซมด้วย อย่างเช่น อันนี้มียีน A ใหญ่ A เล็ก อย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ แล้วพอมันแยกออกจากกัน พอโครโมโซมแยกออกจากกัน แยกออกจากกัน ยีนก็จะแยกออกจากกันด้วย โอเคไหมลูก อย่างเช่น ยีนตัวนี้ ฟืบ อ่า ก็จะถูกแยกออกมาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม ก็จะถูกแยกออกมาอยู่ตรงนี้ โอเคไหม อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะถูกฟืบแยกออกมา อยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ยีนก็จะแยกออกจากกันโดยปริยายเลย โอเคเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้คือกฎข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งของเมนเดล คือยีนที่อยู่คู่กันจะแยกตัวออกจากกัน ในระหว่างอะไรคะ อ่ะ ก็คืออยู่ในเซลล์สืบพันธุ์นั่นเอง หนูอย่าลืมนะ ตรงนี้คือเซลล์ร่างกายที่อยู่คู่กันเนี่ยเป็นร่างกาย แต่ถ้าแยกกันแล้วตรงนี้คือมันอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ เซลล์สืบพันธุ์ก็ยกตัวอย่างเช่น เซลล์ไข่ หรือว่าถ้าเป็นพืชเนาะ ก็มีเซลล์ไข่กับเซลล์สเปิร์ม ก็คือละอองเรณูนั่นเองนะคะ มันก็จะแยกออกจากกัน โอเคไหม อันนี้คือกฎข้อที่หนึ่ง เรามาศึกษากฎข้อที่หนึ่งตามตัวอย่างที่ครูให้ดีกว่าเนาะ ตัวอย่างที่หนึ่ง นำถั่วลันเตาสีเขียวผสมกับสีเหลืองนะคะ ได้ลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง นะคะ และ เอฟ สอง มีลักษณะดังนี้นะคะ อ่า รุ่นพ่อแม่ P parent มาจากคำว่าพ่อแม่นะคะ รุ่นพ่อแม่ก็จะมียีนสีเขียว เห็นไหมคะ ก็จะมียีนสีเขียว อ่า กับยีนสี สีเหลืองนะคะ ลูกสีเหลือง เอา อ่า มีสีเขียวกับสีเหลืองนะคะ โดยสีเขียวนะคะ ให้เป็น G ใหญ่ G ใหญ่ ก็หมายถึงว่าสีเขียวเป็นลักษณะเด่น โอเคไหม สีเหลืองเป็น G เล็ก G เล็กนะคะ ก็หมายถึงว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นลักษณะด้อย ไม่เห็น สีเหลืองเป็นลักษณะด้อยนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ คราวนี้ยีนที่มันอยู่คู่กัน ครูบอกว่ายีนที่อยู่คู่กันตามกฎข้อที่หนึ่งมันจะแยกตัวออกจากกัน เห็นไหมคะ ตรงที่มันแยกตัวออกจากกัน ครูใช้ปากกาแดงดีกว่าเนาะ เออ ปากกาสีชมพูนี่ไง ตรงที่มันแยกตัวออกจากกันตรงเนี้ย อันเนี้ย เห็นไหมคะ G เล็ก G เล็กก็จะแยกตัวออกจากกัน ตรงที่มันแยกตัวออกจากกันก็คือกฎข้อที่หนึ่งของเมนเดลนั่นเอง เข้าใจไหมตรงสีชมพูที่ครูให้เนี่ย อ่ะ หลังจากนั้นมันก็จะเป็นอธิบายเพิ่มแค่นั้นเองเนาะ เขาบอกว่ายีนที่อยู่คู่กันนะคะ จะแยกตัวออกจากกันไปอยู่ในแต่ละเซลล์สืบพันธุ์ มันก็จะแยก G ใหญ่ไปอยู่เซลล์สืบพันธุ์อันหนึ่ง G เล็กไปอยู่เซลล์สืบพันธุ์อันหนึ่ง สมมติว่าอันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเพศผู้ สมมติว่าอันนี้เป็นเพศผู้ อันนี้เป็นเพศเมียเห็นไหมคะ อ่า อันนี้เป็นเพศเมียนะคะ G เล็ก G เล็กก็จะแยกออกจากกัน หลังจากนั้นแกมมีด แกมมีดแปลว่าอะไรจำได้ไหม แกมมีดแปลว่าเซลล์สืบพันธุ์ ใครจำไม่ได้จดด้วยนะลูก แกมมีดแปลว่าเซลล์สืบพันธุ์ เซลล์สืบพันธุ์ก็จะเหลือยีนแค่ตัวเดียวเห็นไหมคะ ก็จะเหลือยีนแค่ตัวเดียว อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเหลือ G เล็กแค่อันเดียว หลังจากนั้นนะคะ ยีนที่ อ่า เขาบอกว่ามันก็จะมาเข้าคู่กันอีกทีได้ก็ต่อเมื่อได้รับการปฏิสนธิ คราวนี้เด็กดูนะ การเวลาเราทำ อ่า เราเกิดการปฏิสนธิ อันนี้สมมติว่ามาจากตัวพ่อ แสดงว่าสองตัวนี้เป็นสเปิร์ม สเปิร์มกับสเปิร์มคู่กันได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ สเปิร์มก็ต้องไปคู่กับไข่นะคะ อันนี้ก็จะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เห็นไหมคะ คู่แรก มันก็จะกลายเป็น G ใหญ่ G เล็ก พอมันได้เป็น G ใหญ่ G เล็กเห็นไหมคะ มันก็จะได้รุ่นออกมาอ่ะ ตัวที่หนึ่งเห็นไหมคะ ลักษณะที่หนึ่ง อันที่สองก็จะได้อะไร คู่นี้ อ่า เห็นไหมคะ ตัวแรก ตัวที่หนึ่งตัวนี้นะ อ่า G ใหญ่ G เล็ก คู่ที่หนึ่งสีชมพูนะคะ G ใหญ่ G เล็ก คู่ที่สองสีเขียวเห็นไหมคะ G ใหญ่ G เล็ก คู่ที่สามอ่ะครูให้เป็นสีเหลืองแล้วกัน อันนี้หมดแล้วนะ หนึ่ง สองโดนผสมแล้วนะ อ่ะตัวที่สองนี้บ้าง G ใหญ่ G เล็ก เห็นไหมคะ ตัวต่อไปเห็นไหมคะ G ใหญ่ G เล็ก แสดงว่าได้ลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ก็คือรุ่นลูก ก็จะได้เป็น G ใหญ่ G เล็กเหมือนเหมือนกันหมดเลย G ใหญ่ G เล็กก็คือลักษณะเป็นสีเขียว โอเคไหม อันนี้เขาเรียกว่าฟีโนไทป์ ฟีโนไทป์เป็นสีเขียว ฟีโนไทป์เป็นสีเขียว ส่วนจีโนไทป์ตรงนี้เป็นสีอะไร จีโนไทป์ตรงนี้เป็นสีเหลือง อ่า จีโนไทป์ตรงนี้เป็น G ใหญ่ G เล็ก อ่า จีโนไทป์เป็น G ใหญ่ G เล็กนะคะ ฟีโนไทป์เป็นสีเขียว คือลักษณะที่แสดงออกมา จีโนไทป์คือลักษณะยีน ลักษณะยีนคือ G ใหญ่ G เล็ก ฟีโนไทป์คือลักษณะที่แสดงออกมาเป็นสีเขียว แล้วยีนตัวนี้นะคะ ลักษณะยีนตัวนี้เป็นพันทางใช่ไหมคะ อันนี้เป็นพันทาง ซึ่งพันทางเราเรียกอีกอย่างว่าอะไร heterozygous genotype นั่นเอง แล้วเขาก็บังคับให้เอา เอฟ หนึ่ง มาผสมกันเอง เราก็เอา เอฟ หนึ่ง มาผสมกันเอง กฎข้อที่หนึ่งของเมนเดลเขาบอกว่ายีนจะยังไงนะ แยกตัวออกจากกันเห็นไหมคะ เราก็จะได้ G ใหญ่กับ G เล็ก อันนี้ก็จะแยกตัวออกจากกัน เราก็จะได้ G ใหญ่จาก G เล็ก แล้วเราก็ผสมแบบเดิมเห็นไหมคะ คู่แรกครูเอาสีชมพูเหมือนเดิมนะ G ใหญ่ G ใหญ่ เห็นไหมคะ คู่ที่สองครูเอาสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ G ใหญ่คู่กับข้างหลังเลยสุดสุดข้างหลังสุดมันเป็น G เล็ก ก็จะกลายเป็น G ใหญ่ G เล็ก ใช่ไหมคะลูก ต่อมาคู่ที่สามครูเอาสีส้มเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ อ่า ก็จะได้อะไรคะ เป็น G เล็กใช่ไหม กับ G ใหญ่ แต่เรานิยมเขียนนะคะ โดยที่เอาอักษรตัวใหญ่ไว้ข้างหน้า เอาอักษรตัวเล็กได้ไว้ข้างหลัง มันก็จะกลายเป็น G ใหญ่ G เล็ก ตัวสุดท้ายคู่สุดท้ายครูเอาสีน้ำเงินเหมือนเดิมก็คือ G เล็ก G เล็ก เห็นไหมคะ คราวนี้เราก็จะได้ลักษณะ จีโนไทป์รุ่นที่สองนะคะ ก็คือรุ่นหลานเนี่ย มีทั้งหมดไม่เหมือนรุ่นที่หนึ่งนะ รุ่นที่หนึ่งมีจีโนไทป์แค่หนึ่งแบบ แต่รุ่นที่สองเรามีจีโนไทป์ตั้งกี่แบบ จีโนไทป์เรามีตั้งสามแบบ โอเคไหม อ่า ก็คืออะไรบ้างสามแบบนี้ก็คือมี G ใหญ่ G ใหญ่ G ใหญ่ G เล็กแบบเดียวกันเห็นไหมคะ แล้วก็ G เล็ก G เล็กเป็นสามแบบ ส่วนฟีโนไทป์เห็นไหมคะ เด็กๆก็ลองดูฟีโนไทป์เรามีกี่แบบนะคะ อ่า พอเด็กบางคนรู้ละ อันนี้สีอะไร อ่า อันนี้ต้องเป็นสีอะไรคะลูก อันนี้ต้องเป็นสีเขียวเห็นไหมคะ เพราะมันมี G ใหญ่ลักษณะเด่น ส่วนอันนี้ก็ต้องเป็นสีอะไรคะลูก อันนี้ก็ต้องเป็นสีเหลือง อันนี้ก็ต้องเป็นสีเหลือง เพราะมันเป็น G เล็ก G เล็กอยู่ด้วยกันเป็นลักษณะด้อย เข้าใจไหมลูก อ่า คราวนี้เด็กๆก็ทดลองทดสอบความเข้าใจนะคะ เด็กๆทำ A ถึง F ส่งครู เอ่อ A ถึง I ตรงเนี้ยส่งครู นะ หลังจากดูคลิปนี้เสร็จ เข้าใจไหมลูก โอเคค่ะ